หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางเข้าร่วมศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งที่หนึ่งผู้เฒ่าเต่าพาไปสมัครแข่งขันที่ภาคใต้ เจอยำชาที่หล่อเฟี้ยวเลย เจอพวกบูมาด้วย การแข่งจะเริ่มในวันถัดไป ผู้เฒ่าเต่าให้พวกโกคูใส่ชุดประลองสำนักเต่า อยู่ได้เป็นร้อยๆตอนเจนหนุ่มเลยครับ เริ่มด้วย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน คัดเอา แปด คน กฎคือดวลกันหนึ่งต่อหนึ่งเป็นลมหรือตกสนามถือว่าแพ้ ห้ามฆ่าหรือใช้อาวุธได้ รอบคัดเลือกมีเวลาหนึ่งนาที ไม่รู้ผลแพ้ชนะกรรมการตัดสินให้คุริลินยังลังเลอยู่บ้าง โกคูลงสนามแบบไม่คิดเลย เจี้ยมนิดเดียวคู่ต่อสู้ตกสนามแล้วครับ หลังจากโกคูเข้าใจสาเหตุแล้ว ก็บอกคุริลินว่าไม่ต้องออกแรงให้มาก จากนั้นมีเพื่อนมาดูถูกคุริลินจนเสียความมั่นใจไป แต่โกคูทั้งปลอบใจและให้กำลังใจให้คุริลิน อาการตื่นเต้นนี้จึงเตะคู่ต่อสู้ปลิวทะลุกำแพงเลยทีเดียว ย้ำช้าโชหล่อเตะคู่แข่งจนน็อกคาพื้น จากนั้นทุกคนก็ชนะมาเรื่อยๆเรื่อยๆย้ำช้าใช้หมัดพายุเขี้ยวหมาป่า ชนะคู่ต่อสู้เข้าสู่รอบชิง โกคูกับคุริลินก็เข้ารอบชิงเช่นกัน ออกมาอวดบูมาให้ดีใจ ถึงเวลาจับฉลากแล้ว แต่ผู้เฒ่าเต่าหายไปไม่บอกเลยผลจับฉลากออกมาแล้ว แต่ชายแก่ชื่อแจ็คกี้ชุน ขออยากสู้กับสาวสวย แต่โดนพิธีกรตวาดใส่ ส่วนผู้เข้าแข่งขันที่ชื่อแบคทีเรีย ไม่เคยอาบน้ำเลย กลิ่นตัวไม่ใช่เรื่องตลกเลย คุณลิลินซวยเจอกับแบคทีเรียครับ โกคูกินข้าว กรรมการประกาศการแข่งขันได้ คู่แรก คุณลิลินกับแบคทีเรีย เปิดมาคุณลิลินก็ถูกกลิ่นปากของแบคทีเรียโจมตีเข้าให้ ฝ่ามือที่เหม็นที่สุด คุณลิลินถึงกับเป็นลมเลยครับ แต่ว่าคุณลิลินลุกขึ้นมาได้ แต่โดนบีบคอเล่นเข้าให้แล้ว พอคุณลิลินใช้ช่องโหว่เตะค้างเข้าให้ เมื่อถึงทางตันแล้วต้องรอดระหว่างขาไป แต่ว่าถูกตูดทับไปครับ อือหือโดนตดอัดใส่หน้าอีก น่าสงสาร โกคูถึงกับบอกว่า จะกลัวทำไม แกไม่มีจมูกนะไฟ คุณลิลินถึงกับยืนขึ้นเลย ลบน้ำลายอีกฝ่าย ถีบสวนเข้าไปเลยครับ อือหือ แถมตดให้เป็นการปิดท้าย แบคทีเรียถึงกับนอนพ่ายแพ้เลย คุณลิลินเป็นฝ่ายชนะ ไม่ต้องกลัวครับ ที่นี่มีบริการตรวจความสะอาด รับรองปลอดภัยจากตดแน่ คู่ที่สองย้ำช้ากับแจ็คกี้ชุน ย้ำช้าประเมินฝีมืออีกฝ่ายตอนคัดเลือก ย้ำช้าขอเปิดก่อนได้เปรียบ แต่แจ็คกี้ชุนหลบได้สบายๆ แถมโดนหยอกล้ออีกว่า ยังไม่ได้ออกแรงเลยนะ ย้ำช้าจึงใช้หมัดพายุเขี้ยวหมาป่า แจ็คกี้ชุนหลบได้อีกแล้ว สุดท้ายโดนพลังฝ่ามือ อัดย้ำช้าตกเวทีไป แจ็คกี้ชุนเป็นฝ่ายชนะ ย้ำช้าได้สงสัยในตัวแจ็คกี้ชุน ว่าต้องเป็นผู้เฒ่าเต่าแน่ๆ พอถามโกคูว่าผู้เฒ่าเต่าหายไปไหน ก็ได้คำตอบว่าไม่รู้ แจ็คกี้ชุนใช้พลังจิตมองทะลุสีหน้าของนามู ที่จริงแล้วเป็นเพราะบ้านเกิดเขานั้นไม่มีน้ำจึงเอาเงินของหมู่บ้านมาเพื่อเข้าแข่งขัน พอชนะจะซื้อน้ำกลับไปให้ คู่ที่สามนามูเจอกับลันฟานหญิงสาวอ่อยโชว์ก่อนเริ่มการแข่งขัน พออีกฝ่ายเผลอก็โดนฟาดกระโหลกไป พอนามูตีที่แขนด้วยแรงนิดเดียว หญิงสาวคนนั้นทำเป็นร้องไห้ ใช้โอกาสสาวหมัดใส่นามู นามูจะเอาจริงแล้ว รันฟานทำ damage ไม่ได้เลยด้วยความลามกของนางย้ำช้าเห็นสีหน้าของแจ็คกี้ชุน จึงคิดว่าเป็นผู้เฒ่าเต่าแน่ๆ นามูกำลังจะแพ้แล้ว แต่ด้วย skill มิตรภาพเหมือนพระเอก หลับตาลงและใช้หูเป็นตา เอาชนะรันฟานได้ คู่ที่สี่โกคูเจอกับกีรัน แต่ก่อนจะเริ่มการแข่งขันฝนดันมาตกซักก่อน จึงพักการแข่งไว้ชั่วคราวช็อตนี้เดือดจริงๆ กิรันที่อยู่โรงเตี๊ยมกับคุณลิลินหลวงจีนทะเลาะกันอยู่ กีรันที่รำคาญคนเขาจะดื่มนมกันเอาไว้ จึงซัดพวกหลวงจีนจนคว่ำมาแล้ว โกคูจะไม่ทนมันต้อง fight กันแล้ว แต่แจ็คกี้ชุนมาห้ามไว้ เมื่อฝนได้อยู่ตกมาสักพักแล้ว กิรันได้เดินเข้าสนามประลอง แต่โกคูหายไปไหนเนี่ยอ๋อนอนเฝ้าพระอินทร์นี่เอง เปิดมาโกคูโดนล่อมาหา ก่อนโดนหางฟาดเข้าไป แต่แค่นี้สบายๆนะ โกคูจับหางเวงกิรันออกสนามไปเลย แต่กิรันบินกลับมาได้เฉยเลย กิรันพ่นแหวนม่วงๆออกไป โกคูถูกรัดขยับตัวไม่ได้ กิรันเลยเหวี่ยงโกคูกลับคืนบ้าง แต่โกคูใช้เมฆสีทองพลากลับมายังที่เดิม พิธีกรได้อนุโลม เมฆสีทองไม่ผิดกฎ แต่ใช้อีกไม่ได้แล้วนะ โกคูเกือบแย่แล้วสิ กิรันซัดหมัดเข้าไป แต่ว่าไม่โดน เพราะหางของโกคูนั้นยาวขึ้นมา และใช้หางพันแขนอีกฝ่ายเข้าไว้ เพราะหางที่งอกออกมาทำให้โกคูมีพลังมากขึ้น เตะไปทีนึงนี่กิรันถึงกับยกธงขาวเลยครับ มาถึงเวลาสัมภาษณ์แล้ว โกคูกับคุณลิลิน บอกว่าพวกเขาเป็นลูกศิษย์ของผู้เฒ่าเต่า โกคูเพิ่งรู้ว่าตัวเอง สิบสอง ขวบ เพราะผู้เฒ่าเต่านั้นสอนนับเลขให้ บูมาก็เข้าใจแหละว่าน้องยังเด็กเกินไป อีกด้านหนึ่งยำฉายยังคงสงสัยอยู่ว่าแจ็คกี้ชุนคือผู้เฒ่าเต่า ก่อนที่แจ็คกี้ชุนจะประลอง กลับแย่งไมค์มาแนะนำตัว คุณๆนะ แถมเต้นโชว์จนโกคูแจมด้วย พอแล้วเว้ยคนเขาอยากดูคุณต่อยกันแล้ว
ต่อยกันสักทีดีโว้ย
คุณลิลินเจอกับแจ็คกี้ชุน คุณลิลินเปิดด้วยรัวหมัดใส่ แต่ก็ถูกรับไว้ได้ แค่หลังมือเขี่ยใส่ คุณลิลินกระเด็นแล้ว โกคูบอกคุณลิลินให้มองดีๆ จากนั้นสู้แบบตัดไปตัดมา ทีมงานขี้เกียจแหละ อย่าไปเอาอะไรมาก จากนั้นก็ตัดไปตัดมาตัดไปตัดมา สุดท้ายคุณลิลินก็ล้มลงอ้าวถอยหลัง แต่คุณลิลินลุกขึ้นทัน เออแจ็คกี้ชุนครับ ช่วยอธิบายทีนะครับ เอ่อภาพ slow นะอ่าอ่ะเราทั้งคู่มาท่านี้นะ จากนั้นเราก็ยื่นขาออกมาทีแบบนี้ นี่นี่นี่แต่เขาก็นี่ม้วนหลบไป เด็กนี่จะต่อยแล้วใช่ไหมอ่ะเราก็พ่นน้ำลายใส่ไป ทีนี้พอจะต่อยกลับเนี่ยก็โดนสั่งน้ำมูกเข้าให้ แล้วต่อด้วยปล่อยยิงฉุบเป่ายิงฉุบอ่ะหันไป
เป่ายิงฉุบ
จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้เท้าเตะแบบนี้นี่อ่ะขอบคุณมากเลยนะครับ ฉันจะพาเธอลอยผู้บรรยายครับภาคต่อเถอะครับ โอเคได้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 กลับมาเข้าสู่การแข่ง คุณลิลินโยนกางเกงในออกมาแจ็คกี้ชุนเสียท่าโดนเตะกระเด็นไปแล้ว แต่แจ็คกี้ชุนสามารถใช้พลังคลื่นเต่ากลับไปที่สนามได้ย้ำช้ำมั่นใจแล้วว่าแจ็คกี้ชุนคือผู้เฒ่าเต่าแจ็คกี้ชุนปิดฉากจัดการคุณลิลินด้วยแวบไปด้านหลังสับท้ายทอยจนคุณลิลินล้มลงไป จากนั้นยำฉาดึงผมแจ็คกี้ชุนว่าเป็นวิกหรือเปล่าพี่ยำก็ดื้อด้านซะจริงๆเลย รอบรองชนะโกคูเจอกับนามู โกคูลองเลียนแบบท่าที่แจ็คกี้ชุนใช้ แต่นามูหลบได้ ต่างฝ่ายต่างออกอาวุธใส่กัน นามูสับท้ายทอยโกคู แต่โกคูใช้หางพันขา จนนามูล้มลงไป โกคูจะลองท่าไม้ตายใหม่ หมุนติ้วๆไปมาสุดท้ายมึนเอง นามูต้อง carry ความหวังของหมู่บ้านนี้เอาไว้ ต้องปิดฉากโกคูแล้ว กระโจนขึ้นไปบนฟ้าและใช้ท่าไม้ตายฝ่ามืออรหันต์อีกสิบวันถึงจะฟื้นได้ แต่โกคูฟื้นในสิบวิเวอร์แบบนี้ต้องแบบพี่ตูนแล้ว จะออกไปแต่ขอบฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน แบบนี้โกคูก็โดดขึ้นตามไปซิพอโกคูขึ้นนามูลง โกคูรีบเร่ง speed ลงพื้นก่อน จากนั้นก็พุ่งเตะนามูจนตกสนามไป เห็นแล้วเจ็บแทน นามูเก็บกระเป๋ากลับบ้าน แจ็คกี้ชุนได้มอบแคปซูลที่สามารถใส่น้ำกลับไปที่หมู่บ้านได้ นามูตกใจเลย ว่าทำไมถึงรู้ได้ เพราะเขาคือผู้เฒ่าเต่ายังไงล่ะ เหตุผลก็คือ เพื่อให้ลูกศิษย์ทั้งสองได้รับรู้ว่าเหนือฟ้ายังมีเหนือฟ้า เติบโตเป็นนักสู้ที่ดีกว่านี้เข้าใจบอเขาบอกนามูว่าที่แห่งนี้มีน้ำเยอะแยะตักไปใช้ได้เลย และให้นามูปลอมเป็นผู้เฒ่าเต่า เพื่อหยุดข้อสงสัยของยำฉา อนิเมะสมจริงมาก แต่ภาพในมังงะมันก็แค่สีขาวดำมาเด้ รอบชิงชนะเลิศแจ็คกี้ชุนกับโกคูได้เริ่มขึ้นแล้ว เปิดมาแจ็คกี้ชุนพุ่งเข้าหา โกคูกระโดดหลบได้ แต่ก็โดนถีบจากด้านหลัง โกคูใช้หางเป็นเฮลิคอปเตอร์กลับไปที่สนามประลอง และก็เยาะเย้ยใส่ ว่าจะใช้พลังคลื่นเต่าแต่เก็บไว้ก่อนดีกว่าแจ็คกี้ชุนถึงกับสงสัยว่าข้าไม่เคยสอนพลังคลื่นเต่าให้มาก่อนเลย เอาให้ปลอมตัวอยู่ดีหว่าไอ้ขอเต้นโชว์แป๊บอื้อหือเป็นไงเต้นแก้เขินอ่าทั้งคู่นั้นใช้พลังคลื่นเต่าพร้อมกัน พลังคลื่นเต่าสถานฟ้า โอ้โห การต่อสู้ดูเดือดมากครับ ทั้งคู่กระเด็นไป โกคูโดนวิชาภาพลวงตา แถมโดนเตะปลิวใส่กำแพง แต่โกคูสามารถลุกขึ้นต่อได้ แจ็คกี้ชุนได้สาวหมัดใส่ โดนโกคูเลียนแบบท่า และก็โดนซัดกระหม่อมเลยครับผม เออเฮ้อเอ้ยนี่เจ้าตีอาจารย์ได้ยังไงกันเนี่ย โกคูเข้าใจว่าแจ็คกี้ชุนเป็นญาติ แจ็คกี้ชุนหยิบแผงผังครอบครัวออกมา อธิบายว่าตัวเองเป็นลูกพี่ลูกน้องของพุทธเต่า
ใครจะไปเชื่อละนั้น
อะไรของเออใครจะไปเชื่อวะ แจ็คกี้ชุนใช้วิชาหมัดเมายกมือเซไปมาแล้วโจมตีใส่โกคู แต่โกคูไม่ยอมใช้วิชาลิงจิ๊กจิ๊กหลอกล่อโจมตี เป็นเทคนิคการต่อสู้ที่ดีเลยทีเดียว จริงๆในมังงะนอกจากวิชาลิงยังมีวิชาลิงบ้าด้วย แต่แค่อนิเมะไม่ได้ทำออกมาแหละ แจ็คกี้ชุนใช้วิชากล่อมเด็กนอน คือการสะกดจิตดีๆนี่เอง โกคูนอนคว่ำแล้วครับ กรรมการนับอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ถ้าแพ้ไม่ต้องกินข้าวฮะ
โกคูใช้หมัดเป่ายิงฉุบไปมา แต่ก็ทำอะไรแจ็คกี้ชุนไม่ได้เลย แต่พอบอกว่าจะออกกระดาษแต่ออกค้อนแทน ก็ต่อยหน้าแจ็คกี้ชุนจนเลือดกำเดาออกได้ สู้จนพระอาทิตย์อยู่ในยามเย็นแล้ว แจ็คกี้ชุนได้ประกาศชัยชนะเอาไว้แล้ว เขาจะใช้เทคนิคเดียวกับตอนสู้กับคุณปู่ซุนโกฮัง แจ็คกี้ชุนได้รวมพลังไว้ที่ฝ่ามือ จากนั้นเขาก็กางมือออกมา แล้วปล่อยพลังกระแสไฟฟ้าออกมาจนทำให้โกคูถึงกับชะงัก แล้วก็โกคูถูกขึงไว้ในอากาศครับ แจ็คกี้ชุนขอให้โกคูยอมแพ้ แต่โกคูก็ไม่ยอมแพ้ทันที เพื่อนๆขอให้โกคูยอมแพ้ พอโกคูเตรียมจะยอมแพ้ ก็ได้ไปมองพระจันทร์จนทำให้กลายเป็นลิงยักษ์ขึ้นมา ด้วยความไร้สติก็พร้อมอาละวาดทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง กรรมการไม่ยอมหนีไปไหน ช่างเป็นสปิริตที่ดีจริงๆ แถมลิงยักษ์ยังไม่ออกจากสนาม แจ็คกี้ชุนได้ยินที่ยำชาพูด เลยรู้ว่าจะแก้ปัญหายังไง แจ็คกี้ชุนใช้พลังทั้งหมดเท่าที่ตัวเองมี ปล่อยพลังคลื่นเต่าระดับ max ยำชาเข้าไปห้ามแต่ไม่ทัน แจ็คกี้ชุนปล่อยพลังจนลิงยักษ์หายไปไหนไม่รู้ พวกคุณลิลินคิดว่าโกคูตายแล้ว จึงเสียใจเป็นอย่างมาก แต่แจ็คกี้ชุนบอกว่าที่ตนโจมตีนั้นคือพระจันทร์ต่างหาก เลยทำให้โกคูยังมีชีวิตอยู่ จากนั้นโกคูตื่นขึ้นและใช้เสื้อของคุณลิลินแทน แน่นอนว่าโกคูจำตัวเองตอนเป็นลิงยักษ์ไม่ได้ แจ็คกี้ชุนกำลังจะปล่อยพลังคลื่นเต่าใส่ แต่ไม่สามารถปล่อยออกมาได้ เพราะพลังหมดแล้ว โกคูใช้พลังคลื่นเต่าโต้กลับใส่ แจ็คกี้ชุนโดนโกคูเตะออกจากเวทีที่ว่าจะชนะละ แต่ว่ายังก่อน แจ็คกี้ชุนใช้เท้าจิกที่ตรงขอบเวทีจึงไม่ตกเวทีทำให้ยกสุดท้ายของการแข่งนี้มาจากแรงกายและแรงใจล้วนๆที่ใช้ห้ำหั่นกัน ต่างฝ่ายต่างลุกไปมา สุดท้ายก็ปิดฉากด้วยไรเดอร์คิกใส่กัน แต่ด้วยความที่แจ็คกี้ชุนนั้นขายาวกว่า จึงทำให้แจ็คกี้ชุนนั้นเป็นฝ่ายชนะ กรรมการบอกว่าใครก็ตามที่ลุกขึ้นมาประกาศว่าตัวเองเป็นฝ่ายชนะ คนนั้นก็ถือว่าชนะไป โกคูได้ลุกขึ้นก่อน แต่ไม่สามารถประกาศได้จึงเป็นฝ่ายแพ้แจ็คกี้ชุนได้ลุกขึ้นมาและประกาศว่าตัวเองเป็นฝ่ายชนะ และก็เลยชนะไปเลย กรรมการกำลังจะให้รางวัลผู้ชนะเลิศแจ็คกี้ชุนได้ถอดวิกออกมา แล้วบอกกับลูกศิษย์ว่าเหนือฟ้ายังมีเหนือฟ้าเหนือเมฆยังมีเครื่องบิน ยอมเจ็บตัวเพื่อสอนลูกศิษย์ล้วนๆจากนั้นก็ไปกินข้าวกัน เงินรางวัลทั้งหมดกลายเป็นค่าอาหารไปแล้ว ว่าต่อมาทุกคนเตรียมตัวแยกย้าย โกคูจะไปหาดราก้อนบอลสี่ดาวคุริลินจะติดตามผู้เฒ่าเต่า พวกบูมากลับเมืองหลวง ต่อไปโกคูจะเผชิญกับกองกำลังลึกลับ ติดตามกันด้วยนะครับ